ครับ
ข้าวซอยก็ได้ระยะหนึ่งดี
ครับ
บางคนไม่มีข้าวกินอย่างเงี้ย
ครับ
แม่ก็ต้องหันกลับไปดูตัวเองว่าตัวเองมันพออยู่พอกินอยู่
ครับ
ก็แบ่งให้เขาบ้าง
ครับ
เนี่ย มันเป็นอย่างงี้มาแต่ไหนได้แม่ไม่ใช่เพิ่งเป็นนี่
ครับ ครับ
อืม
เนี่ยฮะมันเป็น
มันประสบการณ์ทั้งนั้นเลย
มันบางบางทีมันเป็นอานิสงส์มาถึงตอนนี้ไงแม่ ทำไม ลูกของแม่ทุกคนถึง อ่ะมันก็ธรรมดาแหละมันก็คือการต่อสู้ทางโลกก็ยังมี ยังมีมันก็ต้องต่อสู้นะแม่แต่
เขาก็ทำเหมือนกัน
อานิสงส์ของเขามันได้จาก สิ่งที่แม่ทำมานี่แหละมันเป็นอานิสงส์คือ ทำให้เขา ไม่ต้องไป รับจ้างแบกหามหรือเป็นลูกล่างลูกจ้างใครแล้วก็ ใช้ชีวิต ก็ถือว่า คือ ได้ช่วยคนด้วยนะ
อืม
มีงานทำแล้วก็ได้ช่วยลูกน้องได้ช่วยคน
เนี่ยลูกชายแม่ก็กินเนาะ
ครับ
บอกว่า
ครับ
แต่ว่าได้ก็สร้างแม่นถูกแม่ได้หน่อยสร้างมันซอยเพิ่นได้
ครับ ครับ
เออเกิดซ้ำกินนี่ละเขาว่าอย่างเงี้ยเขาพูดง่ายๆอย่างงี้เลย
ครับ ครับ
เออ
เนี่ย
ไปทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ว่าอยู่ดิ
ครับ
แม่เคยถามแต่กำไรบ่ดี
ครับ
เขาบ่ได้อยู่ได้กินละแม่
ครับ
เออ
เนี่ยก็เหมือนเหมือนผมตอนเนี้ยคือ ถึงงานมันจะน้อยแต่เออ เรายังได้ดูแลลูกน้อง
อืมนั่นล่ะเขาก็คิดว่า
ครับ ครับ ครับ
เขาก็คิดจังซั่นล่ะ
เขาก็รักเรา
เออ
คือแบบ
มันเป็นรั้วให้เขาเลย
ครับ
มันเป็นหัวให้เขาเลย
ครับ
สิ่งที่จะมาใกล้เราจะไม่ได้เลย
ครับ
เพราะความดีเราป้องกันไว้เลย
ครับ
ตามที่แม่สังเกตสังเกตลูกชายแม่ก็สังเกตสังเกตตัวเองก็สังเกต
ครับ เนี่ยลูกน้องผมเป็นคนพม่านะแม่แต่ว่าเขา
หลายคนบ่
ดีมาก อ่าไม่เยอะครับเมื่อก่อนอะเยอะ
อืม
ลูกเมื่อก่อนลูกน้องผมมีทั้งลาวทั้งพม่าเขมรรวมเลย
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มีแต่พม่าครับไม่ไม่เยอะครับ
เขามาหาอยากหากินไทยเนาะ
ครับ ครับ
เขาก็อยากได้อยากพออยู่พอกินเขาจะมุ่งหน้ามาหาเรา
ครับ
ลูกสาวแม่ก็มีคนลาว
ครับ
แม่แม่ว่าเขาเป็นลูกจ้างอะไรนี่บอกว่าลูกหมดทั้งนั้น
ครับ
อยู่ร่วมกันเนี่ยเป็นเป็นลูกหมดเลย
ครับ
อืมเนี่ยประมาณเนี้ย
ครับ
มันเท่ากันนะ
ถูกถูกฮะ
แม่ เท่ากัน
ผมไม่ได้แบ่งแยกเลยว่า
เออ
ไอ้นี่ลูกน้องไอ้นี่ลูก
บอก
อยู่ด้วยกันเลย
มันเป็นเท่ากัน
เท่ากันเลยเวลาทำงานนี่ผม
มีอะไรแล้วก็เท่ากัน
ผมก็พยายามบอกลูกเลย อย่าไปคิดว่าเขาเป็นคนชาตินู้นชาตินี้นะเขา เขามีบุญคุณกับพ่อนะเนี่ยเขามาช่วย ช่วยพ่อหาตังค์
อืม
หาตังค์หาอะไรเนี่ย มันมีเป็น ไม่ใช่ว่า อะไรนิดนึงจะไปดุไปด่าไปว่าเขามันไม่ได้นะลูกก็พยายามบอก เพราะว่าต่อไปลูกจะต้องอยู่กับเขาเพราะว่า พ่อเองก็อยากจะวางมือแล้วพ่อก็บอก ผมก็บอก เพราะว่า
เขาเป็นเป็นมือเป็นเท้าให้เราดิ
ครับถูกครับแม่
เขาก็มีบุญคุณกับเรา
ครับ
เราใช้ปัญญา
ครับ
เห็นไหม
เราใช้ปัญญาเขาใช้แรง
ถูกต้อง
ช่วยกัน แล้วเวลานั่นก็แบ่งปัน
แบ่งปันกันไปแค่นั้น
ครับ ครับ
เขาก็อยู่กับเราได้เราก็อยู่กับเขาได้นั่นมันก็ง่าย
ครับ
แทนที่จะเป็นศัตรูกลายเป็นเพื่อน
ครับ
สำหรับความรู้สึกของแม่เป็นอย่างนั้นเด้
ถูกครับแม่
เออ
เนี่ยอย่างแม่ให้ กับข้าวให้อะไรไปเมื่อวานก็ ไปแบ่งให้เอาไปให้ลูกน้องกินมันก็
อืม
มันก็ดีมันก็ขอบคุณอะไรมีอะไรอยากอะไรที่แม่ให้ไปเนี่ยผมจะไป แจกลูกน้องหรือแจกเพื่อนบ้าน <laughs> ข้างๆกัน ครับ ครับ
คนที่ให้เขาก็ตั้งใจให้แล้วนี่
ครับ
เออแล้วก็ถึงเราไม่กินก็ก็เอาไปคนอื่นกิน
ครับ ครับ
คนที่กำลังไม่มีกินนี่เราให้ไปป๊าดบุญคุณว่ามันน้อยๆเด้
ครับ
เออเขากำลังหาข้าวก็ไม่มีเลยเรายื่นไปปั๊บนี่
ครับ
มันไม่ใช่ของธรรมดา
ครับ
เนี่ยแม่นึกถึงตอนนี้แม่เคยอดเคยอยากเด้
ครับ
โอ้ยหิวข้าวนี่ไปขายของนี่วิ่งเข้าวัดอย่างเดียวล่ะ
ครับ
มาอะไรเมื่อก่อนไม่มีร้านค้ามาขอข้าวหลวงพ่อเลยกิน
ครับ
กราบหลวงงกงกรู้แหละหลวงพ่อ
ครับ
วัดไหนก็เป็นเหมือนกันแหละ
ครับ
โอ้มีอันนั้นนี่เด้อมีอันนั้นนี่เด้อไม่ออกเอ้ยหาเบิ้ง
ครับ
ไม่มีอะไรปลาร้าเลยเอามากินเลย
ครับ
เป็นอย่างนั้นนี่
ครับ
ความอดอยากของเรามันเคยผ่านมาแล้ว
ครับ
มันได้กินก็อ้าวกำลังกายเราเกิดขึ้นแล้วก็สู้ได้แหละเห็นว่า
อ่ะ
นั่น ช่วยไหมล่ะช่วยไหม
บาง บางทีเราเคยลำบากมาเรา
เออ
เราเข้าใจไง
เข้าใจ
ก็เลยไม่อยากเห็นใครลำบากเหมือนอย่างที่เราเป็น
ไม่ มองเห็นเลยเขาเข้ามาเรารู้เลย
ครับ ครับ
ว่าเขาจะมาอะไร
ครับ
โอ้ยได้กินข้าวไป
ครับ
นั่นรีบตามคำนี้เลยเออ
ครับ
เพราะว่าเขานี่มันประคองชีวิตเขาไว้แมนบ่
ครับ
เอาไปค้าไปขายเนี่ย
ครับ
กินข้าวกินน้ำแล้วเด้อกินเด้อกินข้าวกินน้ำแล้วเด้อมานั่งปั๊บไม่จะจับน้ำปั๊บ
ครับ ครับ
หิวมาก็มี
ครับ
เออ ทุกวันนี้ก็มีที่ซื้ออยู่หรอกเนาะ
ครับ
แต่เราไม่อยากให้เขาซื้อนี่
ครับ
นี่
ครับ
มันจะได้ลดรายจ่ายเขาเพื่อจะได้เอาเงินไปใช้อย่างอื่นอ้าวหรือไม่กินน้ำเด้อ
ครับ ครับ
<laughs> มันเป็นอย่างนี้
ครับ
เพราะเราไปอย่างนี้เห็นอย่างนี้
ครับ
อืม มันเป็นประสบการณ์แบบนี้
มันเป็นประสบการณ์ของแม่คือ
แมน
ไปเห็นทั้งคนรวยคนจนคน
แมน
อนาถาทุกอย่างเลยฮะ
เออเห็นทุกอย่าง
ครับ
มันก็เลยดูปรับเข้าได้ทุกคน
ครับ แล้วก็ไปเห็นคนที่ทั้งโลภทั้ง
เห็นแล้ว
ไม่โลภทั้งคน
แมนอยู่
ฮะครับ
มาอยู่ทางธรรมก็เห็นทางธรรมอีกละบาดนี้
ครับ
โอ้ยนาโกเกาละบาดนี้เอาสู่ละไปละวะ
ครับ
<laughs> เออเป็นจังซั่นดิ
อืม ครับ
สู้ไป
ครับ
มีหน้าที่ของเรา
ครับ
หน้าที่การเกิดว่าเป็นมนุษย์นี่แหละ
ครับ
ทำหน้าที่ของเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์
ครับ
ทำดีทุกอย่างดีเอง
ครับ
นั่นแหละคิดดีทำดี
ครับ
ดีมีปัญญาได้
ครับ ครับ
ถึงความพ้นทุกข์
ครับ
มันดีมันอยู่ในใจเราดิไหนสันแต่ดีเราต้องดีมีปัญญา
ครับ ครับ
อืมดีแบบใจ
เนี่ย
เอาผลผวยความดีเราขึ้นสูง
ครับ
เป็นสิ่งที่สูงสุดละบาดนี้
ครับ
ไม่เอาอะไรอ่ะ
นี่แหละทำไมถึงพยายามที่จะทำ
ไม่บอก
ทำคลิปเพื่อบางคนเขามีความทุกข์มีอะไรมันหาทางออกไม่ได้ เออ มาเจอ เออ จริตตรงแม่ชีคนนี้พูดถูกเว้ย อะไรเงี้ย ทำไมเราจะปฏิบัติได้ บางทีเขาอาจจะไม่พร้อมก็ฟังไปเรื่อย ฟังไปเรื่อยๆ มันเข้าจิตเข้าจิตทุกวันทุกวันมันเปลี่ยนแปลงได้แม่คนเรา ครับ
แต่แม่เคยไปปฏิบัติธรรมที่หนองตึง
ครับ
มีวันหนึ่งเขาข่าวมาประมาณสองโมงเช้าเนาะ
ครับ
ข่าวเรื่องรัชกาลที่แปดเนี่ยท่าน
ครับ
ตรัสไว้ว่าอยากให้เขาปลูกต้นกล้านะแม่ก็เลยมานึกก็ใช่เลย
ครับ
คือว่าอยากให้ให้มีสอนธรรมะกับเด็กๆแม่ก็มองวันที่ว่าเออ
ครับ ครับ
พระเจ้าแผ่นดินองค์นี้เข้าใจนะ
ครับ
คือว่าแม่ก็มาเล็งเห็นว่าต้นกล้าคือเด็กเกิดใหม่ใช่ไหม
ครับ
ว่านี่เด็กเกิดใหม่นี่ถ้าเราไปปลูกฝังอะไรเนี่ยเขาจะจำได้
ครับ
แล้วเขาก็จะทำดี
ครับ
เพราะธรรมะว่านี่ถ้าต้นแก่เลยบัดมันมีต้นต้นน้อยต้นใหญ่เลยบัดนี้เนาะ
ครับ
ต้นแก่ก็หักยังไงมันก็หักยาก
อืม เหมือนไม้แก่
มันสอนยากคุณลุง
เหมือน เหมือนไม้แก่ดัดยากอะไรที่เขาบอกนั่นแหละ
แม่นเดียวกัน
ครับ
โอ้แม่ยังไม่ได้ออกหรอกแค่แม่ก็เดินภาวนาอยู่แต่หูมันกระทบได้ยิน
ครับ
ก็เลยยังอยู่จิตอยู่จำจำได้อยู่นี่
ครับ
โอ้จะเป็นเพิ่นเว้าถึงเนาะผู้ใดละสิคือเพิ่นผู้ใดสิคือเพิ่นเนาะมันบ่ล่ะ
ครับ
แม่ก็มีความฝันลอยๆมาเหมือนกันนะ
ครับ
อันนี้ได้แล้วตอนนั้นเรากำลังเป็นจิตจิตเราบริสุทธิ์มากมันบอก
ครับ
คือสิจังสันจังสีเนาะภาพปานนั้นก็ปรากฏขึ้นแม่นี่เดินให้กับเด็กก็ดูทุกอย่างเกิดขึ้นคือมโนเนี่ยนี่ก็เรียกมโนแล้วเนาะ
ครับ ครับ
เออเกิดขึ้นแต่แล้วพอมาเป็นจริงๆจะไม่มีใครรับรู้
ครับ
เลยรู้แต่เราผู้เดียว
ครับ
นั่น
นั่นนะฮะ
แม่ก็เคยได้แบบยังเคยอีกเลยแม่ยังยังยังพยายามอยู่ดิ
ครับ ครับ
พยายามไปท่าไหนถ้าเห็นครูบาอาจารย์เขาไปปฏิบัติธรรมแม่จะเข้าไปใกล้ๆเขา
ครับ
ทำไมเพราะครูบาอาจารย์นั้นเป็นคนที่รู้เด็ก
ครับ
เพราะเขารู้เด็กปั๊บเนี่ยเขาจะช่วยเราได้
ครับ
อืมแต่บังเอิญครูก็ครูเถอะเนาะ
ครับ
มันยังเอาแบกหน้าแบกตามันอยู่
ครับ
ทำยังไงวะ
ครับ
คนที่เข้ากับเด็กง่ายคือครู
ครับ
อย่าลืมว่าเด็กมันกลัวครูกว่าพ่อกว่าแม่
ถูก
เออครูบอกสอนอะไรสอนอะไรมันเอาทั้งนั้นนะเห็นว่า
ครับ ครับ
เออถ้าครูเนี่ยเป็นคนหนึ่งปุ๊บนี่เป็นครูสอนคนหนึ่งปุ๊บนี่เด็กนักเรียนได้หมด
ครับ
นะ แต่มันยังไม่เกิดเลยมีแต่สมมติขึ้นมาเกิดเฉยๆ
ครับ ครับ
ไม่เห็นเขาทำตามเลย
ครับ
เอาไปมาเสื้อผ้าใส่ปล่อยไปเลยเนาะ
อืม
นี่พูดตรงๆ
ครับ
อันนี้คือ ได้ยินข่าว
ครับ
เอาข่าวว่าว่าราชการเนี่ยองค์สมเด็จนี่
ครับ
สาธิราชนี่ใช่ไหม
ครับ
ตรัสว่าอย่างนี้
ครับ
เออ ช่วงนั้นแม่ไปปฏิบัติธรรมบ้านหนองมี
ครับ
ไม่ได้ยินตอนเช้าๆประมาณเอา สองโมงเช้าตี
ครับ
นั่นแหละ โอ้เดี๋ยว เข้าใจเบาแท้
ครับ
สิเป็นจังสันใดคือสิดีต้นกล้ามันปลูกง่าย
ครับ ถูก
ต้นกล้าปลูก
เหมือนที่เราพูดเรื่อง
อืม
เด็กที่อยู่ชัยภูมิสวดสวดมนต์นั่นนะฮะ
อืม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 
ครับนั่นนะ
ถ้าต้นกล้าปลูกมาง่ายเนี่ยถือว่ามันเกิดมาหน่อไหนหน่อไหนมันก็ดีทั้งหมดใช่ไหมมันมีธรรมะทั้งหมดใช่ไหม
ครับ ครับ
บ้านเมืองเราจะไม่เป็นอย่างนี้
ครับ
มันไม่มีต้นกล้า
ครับ
มันมีแต่ แก่มาแล้วไม่ค่อยดัดมันมีอยู่กล้าอย่างอื่นกล้าอย่างธรรมะไม่มี
อืม ครับ
แม่คิดอย่างนี้
ครับ
มีแต่งานเอาจังสันเอาคุยพาลูกกูไปช้อปปิ้งเด้อมาไปยัง
อืม
ต้นกล้าไปแบบนั้น
ครับ
ต้นกล้าธรรมะพอเพียงไม่มี
ครับ
อืมแม่ก็เลยโอ้
ฮะ
ยผู้ใดเนาะเนาะบ้านี้
ครับ
ซึ่งแม่พอพอมาเห็นคนเข้าใจในเรื่องธรรมะหรือสนใจในเรื่องธรรมะอย่างเงี้ย
ครับ
ถึงพวกคุณจะ ไม่มีอะไรตอบแทนแม่ไม่เป็นไร
ครับ
ขอให้ ขอให้แบบว่าที่แบบว่าแม่ขอฝากด้วย
ครับ ครับ ที่ที่เราแบ่งปันไปก็ ไปฝากไปแบ่งปันคนอื่นด้วย
นั่นแหละใช่แบบว่า
นะฮะ
บางคนแบบ ก็มีมาเหมือนกันนะไม่อ่าน
ครับ
ว่าแม่ไปช่วยได้แต่แม่ไม่สน
ครับ
โง่นี่แม่แต่แม่ไม่สน
มี
นี่
ครับ
จะไปสนใจเขาทำไม
ครับ
นั่นคือจิตของเขาไม่ใช่จิตของเรา
อืมใช่
เราทำไมต้องไปแบกกิเลสคนอื่นมา
ถูกครับ
เฮ้ยถ้าทำอย่างนั้นโอ้ยคือแม่
ครับ
แม่ยิ่งชอบใจเออ
มัน นั่นน่ะมันเหมือน
เรายอมโง่
เขาเอาขยะมาโยนใส่เราแต่แต่เราก็ไปรับเอานะ
เมียแต่เราไม่รับ อย่าไปรับ
ใช่ไหมฮะ
ทำไมต้องไปแบกกิเลสคนอื่นจบแล้ว
ครับ
อืม
เราไปแบกเอาขยะที่เขามาโยนให้เรา
เพราะเพราะจิตคุณคุณยังคิดอย่างนั้นนี่
ครับ
ฉันไม่คิดอย่างนั้นนี่
ครับ
ทำไมฉันต้องไปตามทำตามตามใจกิเลสคุณเอา
ครับ
เอามันจบแล้ว
ครับ
นั่นไม่ใช่
นั่นน่ะ นี่แหละสิ่งสิ่งที่กำลังสื่อสารกับแม่ก็ทำยังไงที่จะให้เขาเห็นใจตัวเองนี่เนี่ยตรงนี้แหละครับ
นั่น อืม
ครับ
พอไป เราก็ อย่างนี้แหละแลกเปลี่ยนกันไปอย่างเงี้ยบางทีไม่อาจจะบกพร่อง
ครับ ครับ
เออมีคนเขารู้เขาก็ตอบมาปั๊บอย่างคุณคุณท่านท่านท่านนี่แหละ
ครับ ครับ
มาปั๊บอ้าว มันจะเพิ่มนะ
ใช่
มันจะเป็นตัวบวกนะ
ครับใช่
อย่างแม่ลูกก็ไปบวกคุณ
เป็นกำลังบวกครับ
บวก เป็นกำลังบวกเท่านั้น
ถูกครับ
แม่ก็เลย
นะฮะ
สิ่งที่ไหนเราไม่รู้เราต้องเงียบ
ครับ
พูดไปบางทีมันผิด
อืม
อย่าพูด
ครับ
มันออกโซเชียลนะ
ครับ
อืม
นี่แหละบางที
แม่เลยนิ่งปิดเลย
ครับ ครับ
ปิดใช่ด้วยไม่ใช่แม่ปิดไม่รู้ใครล่ะ
ครับ
<laughs>
เนี่ยบางทีผมผมเองก็เหมือนกันนะแม่บางทีผมก็
เออ
จริงๆแม่ปิดนะถูกแต่บางทีผมแค่อยาก ให้คนคนนั้นเห็นอะไรบางอย่างเท่านั้นเองหรือคนที่อยู่ใน ในไลฟ์เขาได้ เออบางทีเขาอาจจะเกิดปัญญากับสิ่งที่ผมกำลังสื่อเท่านั้นเอง แต่การที่แม่นิ่งนั่นก็คือ เขาจะได้รู้ว่าเออการอยู่ทุกอย่างก็คือการนิ่งนั่นแหละ เขาก็จะได้เห็นอีกแบบมุมหนึ่งใช่ไหมแม่ นี่แหละ
มาจังได๋คือเสียๆที่แม่
เออนี่นะ
เอาเรียนจังได๋มันบ่สนใจเนาะเจ้าว่ามาเรื่องของเจ้าเราก็บ่สนใจ
ครับ
เจ้าก็เจ้าที่ข่อยคงบ่สนใจเจ้า
<laughs> ครับ ครับ
<laughs> ประมาณนั้น
มันเป็นขำๆไปเลยนะแม่นะถ้าเรา
เออ
มาถึงตรงเนี้ย
เออมันเป็นอย่างนี้ทำไงเออ
ครับ
นั่นแหละที่ไม่เป็นอย่างนี้ที่มันโป้งโป้งปังปัง
อืม
แม่ก็เลยว่ามันเป็นกระจกให้เราที่เราไม่ต้องไปเป็นโป้งโป้งปังปังอย่างเขา
ครับ
<laughs> ไม่ตีนั่นน่ะคือกระจกเนี่ยน่ะดีเท่ๆ <laughs> เออ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวเขาก็รู้เหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่รู้ดอก
ครับใช่ ถูกครับ
มัน มันเป็นระยะระยะของมันตัว
ครับ
แม่ก็เคยมีระยะอย่างนั้นเหมือนกันนะ
ครับ
แต่ไม่ถึงขนาดหรอก แค่ว่าอยากพูดเฉยๆแล้วก็มาตามตัวทันว่าโอ้มันมาจากสัญญาเราอยากพูดแล้วก็ทิ้ง
ครับ ครับ ครับ
มันก็ ลืมไปไม่อยากไม่อยากพูด
ครับ ครับ
อืม พอเอาจริงๆเขาก็เขาก็ปัดของเขาไปเองเห็นว่า
ครับ ครับ
อืมเพราะความเคยชินที่เรา
ใช่ ครับ
มีอาการอย่างนั้นมันเลยมันเลยมาเป็นของเราเองแล้วมันก็ปัดของมันก็ไปเองว่าอย่าง
ครับ นี่แหละบางที ที่เขาดูครั้งแรกเขาอาจจะไม่เข้าใจเขาก็
เนียน
อาจเขามาดูรอบสองเฮ้ย เฮ้ยจริงๆเขาก็พูดดีนะ
อืม
<laughs> ก็ก็มีนะอย่างนี้ก็มีนะครับแม่
นี่
ครับ
ผมมีผู้ใดที่เห็นกันรถพ่อใจกันรถดอก
ครับ
อืม
บางทีดูรอบแรกเขาอาจจะ
อืม
สัญญามันจำมาได้ไงไม่ใช่แบบนี้เนี่ยพูดผิดแน่นอนเลยอะไรเงี้ย ครับ
อันนั้นอันนั้นตัวสัญญามามาก
ครับ
อืมมันปะทะอย่างแรงเลยมันคนละเรื่องระบาดนี้
ครับ
<laughs> อืมเพิ่นก็เว้าบ่ได้คือเพิ่นน่ะเนาะมันเป็นจังซี่เนาะ
ครับ ครับ
อืมแม่ก็ต้องยอมรับตัวเอง
ครับ
อืมว่าจะไปพูดอย่างคนอื่นได้ยังไงเรามันเป็นอย่างนี้นั่น
ครับ
มันก็จบแล้วเนาะอืม
ครับ เนี่ยถูกแล้วแม่เราเราเป็นอย่างที่เราเป็นนี่แหละคือมันไม่ได้
อืม
มัน ถ้าไปเป็นเหมือนคนอื่นก็ไปเอาสัญญาเข้ามามันก็ไม่ใช่ตัวตนเราอีกไง
มันไม่ใช่เรา
ครับ
ก็อย่างคนเขาว่านี่ เห็นบ่
ครับ
เราจะไปแบกเอาของคุณมาพูด
อืม
แบกให้หนักอย่างมันไม่ใช่เรานี่
ใช่
เราไม่ได้คิดอย่างเขานี่
ครับ
โอ้ย สิมาติดซ้ำนี่สันบ่เนาะมันบ่
ใช่ <laughs> ใช่
<laughs> โอ้ย เราหาทางหนีมันไม่ใช่หาทางแบบนั้นเนาะ
ครับ
เราลงไปหมองเก้าอี้อย่างจังสัน
ครับ
มันมันก็จบแบบ
ครับ
สบายบ้านนี้ คนก็ถามอยู่ดอกได้อีหยังมาบอกมาจากกระดอกกระเดียแท้
ครับ
ได้คำไหนมาพูดกันกระดอกกระเดียแท้ มันไม่ได้คิดนี่
มันไม่ได้คิดมันออกมาเลย
ห่วย
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ตั้งข้อความด้วย
ครับ
ไม่ได้ตั้งข้อนั้นข้อนี้ถามมาก็ตอบไปตอบตอบได้นี่ว่าอย่างนี้มันจบแล้วทั้งหมด
ครับ ครับ
เห็นว่าพวกเจ้าบ่ถามข่อยก็บ่เว้าเลย
ครับ
โอ้ย
ไม่รู้จะปรุงแต่งอะไร
บ่ เป็นจังซี่
ครับ
เออ ไม่ได้คิดหรอกมันออกมาเอง
ครับ
ตอนที่นั่งคิดยากๆเนี่ยมันควรไหมน่ะตอนกำลังควร
ครับ
จะพูดออกมามันควรไหมบางทีไม่ต้องยิบเลยนะ
ครับ
มันไม่ควร เป็นจังซั่น
ครับ
มันก็ตัดเข้ามาเลยเงียบเลยไม่พูดแล้วอะไร
ครับ
มันความรู้สึกมันไปบอกกันแล้วดิมัน เออเงียบเลย
ครับ
นี่คือกันละ ต้องซอยคนใด
ครับ
ก็ดีเบิด
ครับ
ทุกทุกมันทุกอีหลีเด้
ถูกครับแม่บางที หาทางออกไม่เจอ มาเจอเออ
มันมีสี
ครับ
โอ้มันธรรมดาเด้
ครับ
บุญคุณมันเกิดขึ้นทันทีเลยบัด
ครับ
เออ บุญดู มันของธรรมดา
ครับ
ไม่ ไม่จำเป็นต้องผู้ปฏิบัติธรรม
ครับ
อ่าช่วยหรอกบางทีก็มีอย่างแม่นี่เนาะ
ครับ
เคยมีคนเฒ่าคนนึงสอนแม่ว่าเนี่ยกราบลงกราบลงคือเป็นเป็นเป็นปู่นี่ล่ะ
ครับ ครับ
เพิ่นก็สอนสองสามขวบ
ครับ
เพราะว่าสามีเพราะว่าตอนนั้นช่วงนั้นสามีเราติดคุกนะ
ครับ
พ่อพ่อบ้านเนี่ย
ครับ
แต่งงานกันแค่สองเดือนมีท้องหนึ่งเดือน
ครับ
เขาติดคุกเลย
ครับ
อันนี้ ก็เราก็มาอยู่บ้านนี้เนี่ย
ครับ
ก็มามาอยู่บ้านนี้คือออกลูกเราได้ออกคนโต
ครับ
มามาอยู่บ้านนี้เนี่ย ก็มาสมาผู้เฒ่าเนาะยามสงกรานต์นี่ละ
ครับ
ดอกไม้ถูกเทียนมาสงน้ำให้ผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
เออท่านก็ให้คำสอนมาว่า เขาสิเป็นจังใดก็ตามเขาเฮ็ดทั้งหมดมันสิผิดสิถูก เขาก็เฮ็ดมาเพื่อเพื่อเลี้ยงตัวนี่ล่ะ
ครับ
โอ้ ไม่ใช่ของธรรมดา
ครับ
เขาพูดแค่นี้
ครับ
ถึงเขาจะเป็นทำอะไรมาด้วยยังไงก็ตามเขาได้คิดอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ
เขาทำมาเพื่อตัวนั่นล่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยมันจริงไหมคำพูดคนแก่
ครับ ครับ
เออแค่นี้เราก็จำได้มันก็ใช่อยู่แล้ว
ครับ
ที่เขาไปทำมาเขาได้อะไรมาเขาก็มาให้เฮานี่อยากกินอันนี้เขาไปเป็นจังสั้นเขาก็อยู่ถาเขาต้งจิตตั้งใจให้มันนั่นแหละก็หมายคนแก่เขาสอนเฮาเนาะ
ครับ คัรับ ครับ ครับ
เฮายังน้อยอยู่แต่กี้เนาะ
ครับ
เราก็ยังไงยังไงเราก็มีความสงสารแหละถึงถึงอยู่รอเขาใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่เขามาพูดอย่างนี้ปั๊บก็ไม่เคยนึกว่าใครจะมาสอนเราได้
ครับ
ขนาดนี้เลย
มัน
สอนคำเดียว
อืม
นี่ก็เป็นคนที่มีความรู้สึกง่าย
ครับ ครับ
เข้าใจง่าย
ครับ
ไหนบอกเขาก็บุญคุณก็เกิดเรา
ครับ
เป็นสอนสำนี
ครับ
ผู้ใดสำนีว่าเป็นของธรรมดาดิ
ครับ อันนี้คือ
อืม
มันเป็นจิตที่มันน้อมรับ
อืม
เนาะแม่เนาะ
เนี่ย
บางคนถ้ามันไม่น้อมรับฟังแล้วมันก็ทะลุหูซ้ายทะลุหูขวาไป
มัน
มันไม่ได้
มันไม่สนใจหรอกมึงเว่าก็เว่าอยู่
อ่า มันไม่ได้
เขาหูกูที่มันออกไปทางไหน
มันไม่ได้พิจารณาไง
เออ
ครับ
เป็นจังซั่นอืมธรรมดา
ครับ ครับ
แต่แม่เป็นคนฟังง่าย
ครับ
ฟังอะไรคนเข้าใจง่ายมากตั้งแต่ไหน
ครับ
แต่ไหนอย่างนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
ครับ
เออมันก็ไปประสบการณ์อย่างสี่ละ
ครับ
ไม่รู้
ครับ
ขนาดมีลูกเขยนี่นี่นี่ประเทศประเทศนี่หนึ่งคนคือคนจีน
ครับ
ประเทศไทยหนึ่งคนคือคนไทย
ครับ
สาวแก้ว
ครับ
เขาเลิกกันนี่แม่จะไม่เลิกนะ
ครับ
ลูกเขาเลิกกันก็จริงแต่แม่ไม่เลิกกับกับดองไม่เลิกกับลูกเขยนะ
ครับ
มันโตไปทางยังไงเป็นยังไงเมียบ่ลูก
ครับ ครับ ครับ
เป็นยังแม่เขาลูกลูกเขย
ครับ ครับ
เอ้าผมอะไรนั่นนี่เมียเฮ็ดยังกระรอกกระเรียแท้
ครับ
ยังไงนั่งไปเยี่ยมเขาอยู่เขาเลิกกันมาตั้งเจ็ดแปดเก้าปีแล้ว
ครับ อืม
วางนี้ไอ้ลูกสาวเราก็ไม่มีผัวมาหลายอย่างคนแล้ว
ครับ
แล้วมันพ่อไอ้พ่อไอ้ลูกสาวคนโตน่ะ
ครับ
ลูกสาวคนนึง
ครับ
ไปอยู่มาเลเซียนี่
ครับ
เออเออเขายังโทรมาเล่นกับแม่เฉยอยู่
ครับ
ลูกสาวเขาได้ตัวยี่สิบเอ็ดปีนี่
อืม ครับ
อืมเห็นบอก
ครับ
อืมอืมอืมพ่อแม่เป็นคนยังไงเป็นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เออไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดถึงเขาเลิกจากลูกเราไปแล้วไปมีเมียใหม่ผัวใหม่ก็แล้วแต่ไม่สนใจตรงนั้น
ครับ
ไม่มีโกรธเขา
ครับ
ยังว่าว่าอ้าวมึงสิพากูไปยามปูสูบ่ละมุยกูเลยปูเก่า
ครับ
ปีไกลไปที่แม่
ครับ
ปีนี้ปูเขาเลยตายเขาเลยโทรมาบอก
อ๋อ อ๋อ ครับ
เพิ่นก็มาดีแท้น้อดองทางนั้นมันบ่ล่ะ
ครับ
พอดีจังเลยเนาะสิไปเฮ็ดอีหยังเนาะแม่นบ่ล่ะเอออย่างงั้น
ครับ ครับ มันเป็นเรื่องของ
อันนั้นคืออันนั้นคือเรื่องของเขา
ของลูกเขาเนาะมัน ครับ
บาดนี้มันคือกรรมของเขาอันนี้เขาจะไปจะไปถือมาทำไมเรา
ครับ ครับแม่
เออเออ โอ้ย มันเป็นเพื่อนกันดีกว่าเป็นศัตรูกันนะ
ถูกครับ
เออเป็นจังซั่นนี่
ครับ
บ่แม่นว่าเขาเฮ็ดกับลูกเฮาจังซี่ สิไปโกรธเขามากมายเด้เราก็ปลอบใจลูกเราปลอบเขากันโอ้คือบ่เอากันคืนซะแล้วลูก
ครับ ครับ
เอาดอกแม่ก็ไปหาของใหม่เฉย
<laughs>
เอ้ย
ครับ
ช่างมันกรรมมันเนาะ
กรรมของแต่ละคนเนาะ
เป็นอย่างนั้น บอกลูกเขาไม่เอาเนาะ
ครับ ครับ
โอ้ดีอยู่งานนี่ไม่เห็นก็เป็นไร
ครับ
ยังส่งของให้เขากินเฉยอยู่ด้วย
ครับ <laughs> ครับ เนี่ยเนี่ยมันเป็น มันเป็นความเมตตาที่มันไม่ต้องพยายามนะแม่มันเป็น
ไม่ต้องพยายามและไม่ต้องการ
ไม่ต้องการสิ่งตอบแทน
สิ่งใด อืม
อืม
ทำไปซื่อๆนี่แหละไปซื่อๆมันเคยเป็นจังซี่
ครับ ครับ
ความเคยของเรา
ครับ
เป็นสันดานแล้ว
ครับ
มันติดอยู่ในนิสัยของเรา
ถูกครับ มันเป็นอุปนิสัยเป็นนิสัยเป็น
แม่นเป็นนิสัยไปแล้ว
ครับ
ในสันดานเราแล้ว
ครับ
มันก็เลยทุกอย่างธรรมดา
ครับ
นั่นเห็นบ่
ครับ
มันลงมาอยู่นี่
ครับ
อืมกัน ทำ อยู่ไปอยู่ไปจริงๆ
ครับ
ว่า
ครับ